ในสวนผักเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีปลิงทองตัวหนึ่งชื่อ สุวรรณา เธอมีร่างกายสีเหลืองทองแวววาว เมื่อแสงแดดส่องลงมา ร่างกายของเธอจะเปล่งประกายสวยงามจนใครเห็นก็ต้องหลงใหล สุวรรณาชอบเลื้อยไปตามใบไผ่และกิ่งไม้ ทำให้ทุกคนมองเห็นความสวยของเธอได้ชัดเจน เธอมักจะพูดกับตัวเองว่า ข้าช่างสวยงามเหลือเกิน ไม่มีใครในสวนแห่งนี้จะเทียบได้กับข้าเลย ในสวนเดียวกันนั้น มีไส้เดือนดินตัวหนึ่งชื่อดินดำ เขามีร่างกายสีน้ำตาลเข้มๆ ผิวของเขาดูขรุขระ และไม่สวยงามเหมือนสุวรรณา ดินดำใช้ชีวิตอยู่ใต้ดิน เขาขุดอุโมงค์ไปมาทุกวัน กินดินเก่าแล้วขับออกมาเป็นดินใหม่ที่อุดมสมบูรณ์ แม้งานของเขาจะสำคัญมาก แต่ไม่มีใครเห็นและชื่นชม วันหนึ่ง สุวรรณาเลื้อยลงมาจากกิ่งไผ่ เธอเห็นดินดำกำลังโผล่หัวขึ้นมาจากดิน สุวรรณาหัวเราะเยาะเย้ย ดูนั่นสิ ตัวน่าเกลียดสีน้ำตาล เจ้าช่างน่าเกลียดจริงๆ ดูข้าสิ สวยงามเปล่งปลั่งแค่ไหน เจ้าควรจะซ่อนตัวอยู่ใต้ดินไปเสียทีเถอะ อย่าออกมาทำให้สวนสวยๆดูน่าเกลียด ดินดำรู้สึกเจ็บใจมาก แต่เขาไม่โกรธ เขาพูดเบาๆว่า ข้าทำงานเพื่อช่วยให้พืชผลในสวนเจริญเติบโต ข้าขุดดินให้อากาศเข้าไปได้ ทำให้รากพืชหายใจได้สะดวก และข้าก็ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ด้วย ไร้สาระ สุวรรณาตะโกน เจ้าแค่ตัวน่าเกลียดที่ไม่มีประโยชน์อะไร ดูข้าสิ สวยงามแค่ไหน ใครเห็นก็ชื่นชมยกย่อง นั่นแหละคือคุณค่าที่แท้จริง หลังจากพูดจบ สุวรรณาก็เลื้อยขึ้นไปบนกิ่งไผ่อย่างหยิ่งยโส ทิ้งให้ดินดำเศร้าใจอยู่เพียงลำพัง ดินดำถอนหายใจ แล้วค่อยๆเลื้อยกลับเข้าไปในดิน เขาคิดในใจว่า บางที สุวรรณาอาจจะถูกก็ได้ ข้าอาจจะไม่มีคุณค่าอะไรจริงๆ แต่แม้จะรู้สึกเศร้า เขาก็ยังคงทำงานต่อไป เพราะเขารู้ว่างานของเขาสำคัญต่อสวนแห่งนี้ ถึงแม้จะไม่มีใครเห็นคุณค่าก็ตาม หลายเดือนผ่านไป ฝนไม่ตกเลย ดินในสวนเริ่มแข็งและแห้งแล้ง ใบไม้เริ่มเหี่ยวเฉา ต้นผักต่างๆ เริ่มอ่อนแอลงทุกวัน สุวรรณายังคงเลื้อยไปมาบนกิ่งไผ่อย่างสง่างาม แต่เธอเริ่มสังเกตว่า ใบไผ่ที่เธอเกาะอยู่ เริ่มเหลืองและแห้ง เกิดอะไรขึ้นกับสวนแห่งนี้ สุวรรณาพูดกับตัวเอง ทำไมทุกอย่างถึงได้ดูน่าเศร้าแบบนี้ งั้นความสวยของข้าจะไปโดดเด่นอย่างไร ในขณะเดียวกัน ดินดำกำลังทำงานหนักใต้ดิน เขาขุดอุโมงค์ใหม่ๆ พยายามให้อากาศเข้าไปในดินที่แข็งแล้ง เขาทำงานไม่หยุดหย่อน แม้ร่างกายจะเหนื่อยมาก ดินที่แข็งนั้นทำให้การขุด ยากลำบากกว่าเดิมหลายเท่า คุณยายมาลีเจ้าของสวน เดินมาดูผักที่กำลังเหี่ยวเฉา เธอพูดกับตัวเองอย่างกังวล ผักใกล้ตายหมดแล้ว ดินแข็งขนาดนี้ น้ำที่รดไป ก็ไหลผ่านไม่ซึมลงไป รากต้นไผ่ก็หายใจไม่ได้ เธอเอาไม้ไปแหย่ดิน พบว่า ดินแข็งมากๆ ยกเว้นบริเวณที่มีรูเล็กๆหลายรู ดินบริเวณนั้นยังคงร่วนและมีความชื้น รูพวกนี้เกิดจากอะไรนะ คุณยามาลีสงสัย ตอนเย็น สุวรรณาเลื้อยลงมาหาน้ำดื่ม เธอเห็นดินดำกำลังโผล่หัวขึ้นมาจากดิน สุวรรณาหัวเราะเยาะเย้ย ดูนั่นสิ ตัวน่าเกลียดสีน้ำตาล เจ้าช่างน่าเกลียดจริงๆ ดูข้าสิ สวยงามเปล่งปลั่งแค่ไหน เจ้าควรจะซ่อนตัวอยู่ใต้ดินไปเสียทีเถอะ อย่าออกมาทำให้สวนสวยๆดูน่าเกลียด ดินดำรู้สึกเจ็บใจมาก แต่เขาไม่โกรธ เขาพูดเบาๆว่า ข้าทำงานเพื่อช่วยให้พืชผลในสวนเจริญเติบโต ข้าขุดดินให้อากาศเข้าไปได้ ทำให้รากพืชหายใจได้สะดวก และข้าก็ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ด้วย เหลวไหล สุวรรณาหัวเราะเยาะ เจ้าแค่ตัวน่าเกลียดที่ไม่มีประโยชน์อะไร ดูข้าสิ สวยงามแค่ไหน ใครเห็นก็ชื่นชมยกย่อง นั่นแหละคือคุณค่าที่แท้จริง หลังจากพูดจบ สุวรรณาก็เลื้อยขึ้นไปบนกิ่งไผ่อย่างหยิ่งยโส ทิ้งให้ดินดำเศร้าใจอยู่เพียงลำพัง ดินดำถอนหายใจ แล้วค่อยๆเลื้อยจับเข้าไปในดิน เขาคิดในใจว่า บางที สุวรรณาอาจจะถูกก็ได้ ข้าอาจจะไม่มีคุณค่าอะไรจริงๆ แต่แม้จะรู้สึกเศร้า เขาก็ยังคงทำงานต่อไป เพราะเขารู้ว่างานของเขาสำคัญต่อสวนแห่งนี้ ถึงแม้จะไม่มีใครเห็นคุณค่าก็ตาม หลายเดือนผ่านไป ในที่สุดฝนก็ตกลงมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้สุวรรณาตกใจมาก น้ำฝนไหลผ่านดินที่แข็งโดยไม่ซึมลงไป ยกเว้นบริเวณที่มีอุโมงค์เล็กๆที่ดินดำขุดไว้ บริเวณเหล่านั้น น้ำซึมลงไปได้ดี ต้นไผ่ที่สุวรรณาเกาะอยู่ เริ่มมีสีเขียวขึ้นเฉพาะบริเวณที่ใกล้กับอุโมงค์ของดินดำเท่านั้น คุณยามาลีสังเกตเห็น เธอเข้าใจทันทีว่า อุโมงค์เหล่านี้สำคัญแค่ไหน โอ้ รูเหล่านี้ทำให้น้ำซึมลงไปได้ และให้อากาศเข้าไปหารากต้นไม้ได้ด้วย ต้องเป็นฝีมือของไส้เดือนดินแน่ๆ ช่างเป็นสัตว์ที่มีประโยชน์จริงๆ สุวรรณาฟังได้ยิน เธอเริ่มเข้าใจความสำคัญของงานที่ดินดำทำ เธอสังเกตว่า บริเวณที่ดินดำทำงาน พืชผลเจริญเติบโตดีกว่าที่อื่น ส่วนบริเวณที่ไม่มีอุโมงค์ พืชยังคงเหี่ยวเฉาอยู่ เย็นวันนั้น สุวรรณาเลื้อยลงไปหาดินดำ เธอพบเขากำลังทำงานหนัก ดินดำ เธอเรียกด้วยน้ำเสียงเบาๆ ดินดำแปลกใจที่สุวรรณาเรียกชื่อเขา เขาโผล่หัวขึ้นมา มีอะไรหรือเปล่าสุวรรณา สุวรรณารู้สึกละอายใจมาก ข้าขอโทษ ข้าผิดมาก ที่พูดจาไม่ดีกับเจ้า ข้าไม่เข้าใจคุณค่าของงานที่เจ้าทำ ตอนนี้ข้าเห็นแล้วว่างานของเจ้าสำคัญแค่ไหน เจ้าช่วยให้พืชผลในสวนเจริญเติบโต เจ้าทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ เจ้าช่วยให้ทุกอย่างในสวนมีชีวิตชีวา ดินดำยิ้ม ไม่เป็นไรสุวรรณา เราทุกคนมีหน้าที่และคุณค่าของตัวเอง เจ้าก็มีความสวยงามที่ทำให้คนดูแล้วมีความสุข ส่วนข้าก็มีงานที่ทำให้พืชผลเจริญเติบโต แต่ข้าเพิ่งเข้าใจว่า ความสวยงามเดี่ยวๆไม่มีความหมายถ้าไม่ช่วยเหลือใคร ข้าพูดได้ เจ้าสอนข้าให้รู้ว่าการมีประโยชน์ต่อส่วนรวมมีคุณค่ามากกว่าความสวยงามที่ไม่ช่วยอะไร ข้าอยากเรียนรู้จากเจ้า ข้าจะไม่เหยียดหยาม หรือดูถูกใครอีกแล้ว จากวันนั้นมา สุวรรณาและดินดำกลายเป็นเพื่อนกัน สุวรรณาช่วยเก็บใบไม้แห้งที่หล่นลงมา ส่วนดินดำก็สอนให้สุวรรณารู้จักการดูแลต้นไม้ พวกเขาทำงานร่วมกันเพื่อให้สวนแห่งนี้สวยงามและอุดมสมบูรณ์ นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ความสวยงามภายนอกไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด การมีประโยชน์ต่อส่วนรวม และการทำความดีต่อผู้อื่นมีคุณค่ากว่า เราไม่ควรดูถูกหรือเหยียดหยามผู้อื่นเพียงเพราะภายนอก แต่ควรมองคุณค่าที่แท้จริงในจิตใจ และการกระทำที่เป็นประโยชน์ ดังที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้ที่มีจิตใจงาม และทำความดีเพื่อผู้อื่น ย่อมมีคุณค่ามากกว่า ผู้ที่มีแต่ความสวยงามภายนอก การให้ความเคารพและไม่ดูถูกงานบริการของผู้อื่นเป็นคุณธรรมสำคัญ ที่จะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างสุขสันต์